แผ่ไป
นี้แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
มารดา
มารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
อีกวงวาน
อีกวงวาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทชน
สนิทชน
คนเคยร่วม
คนเคยร่วม
เคยรัก
เคยรัก
สมัครใคร่
สมัครใคร่
ขอให้ได้
ขอให้ได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอทุกท่าน
ขอทุกท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เทอญ
ผลนี้เทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ในค่ำคืนวันนี้
ในค่ำคืนวันนี้
มีการไหว้พระสวดมนต์
มีการไหว้พระสวดมนต์
ฟังธรรมะ
ฟังธรรมะ
เวียนเทียน
เวียนเทียน
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
จงเป็นบุญเป็นกุศล
จงเป็นบุญเป็นกุศล
เป็นพลวะปัจจัย
เป็นพลวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
สายตามสงฆ์
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้
ทั้งในชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพานเทอญ
ถึงพระนิพพานเทอญ
สัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเทอญ
วันทามิภันเตเจติยังสัพพังสัพพทาฐาเนสุปฏิทิตังสาลีริกาธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสก รัง วะจะสา มะนะสา เยวะ วันทาเม เต ตะถาคะเต สะยะเน อาสะเน ฐาเน คะมะเน จาปิ สัพพะทา Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. คือเขามีหลอกหลาย
Mayaṃ bhante āpucchāma bāhukiccā mayaṃ bāhukaraṇīyā.
Pacchaddāmi tumhe karaṇīyatha.
Sādhu no bhante. Sādhu bhante.
ทางนอกไต้เทียนเด้อ อยู่ทางนอก เพื่อพาเวียนเทียนนะ
เจ้าเลย ได้
เอามาโลด
ได้อันขายอยู่บ่ลูก เจ้าเลย เอามาให้ค่อยนะเฮ้ย ตอนนี้ก็จุดธูปจุดเทียนกันก่อนนะคะ มาไต้นี่ละ จิเลย แล้วไม่ได้อันมัดเลย นี่เลย แบบนี้เลยบ่เฮ้ย ติดอีละ ติดอีลูก ไป อะระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะ
ภะคะวะโต
คะวะโต อะ
อะระหะโต
ระหะโต สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
โธ
อะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา อโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
คุณพระธรรมเจ้า
ธรรมพระเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์ข้าเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหพุทโธ
อะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้า
พระเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหธัมโม
อะโหสังโฆ
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมข้าเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหพุทโธ
อะโหพุทโธ
พระเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา อโหธัมโม
อะโหสังโฆ
พระธรรมเจ้า
พระธรรมข้าเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา
โ
อะโหพุทโธ
เจ้า เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
พุทโธ คุณพระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหธัมโม
อะโหสังโฆ
คุณพระธรรมเจ้า
พระเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์ข้าเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อิติโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ตาโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานะพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวะ
วตาธัมโม
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
สันทิฏฐิโก กาลิโก
เอหิปัสสิโก ปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
ปันโนภะคะวะ
วะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปัน
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายะปฏิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
ตา
ปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา
โตสาวกสังโฆ เนยโยทักขิเนยโยทักขิเนยโยอัญสลีกาลนิโยอนุ ปุญญาเกตังโลกัสสติ สัมพุทโธ จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอัน